ไม่ได้มารีวิว แต่มาบอกข่าวดีครับ เพราะว่าเจ้าตัว neta V จะได้ขายในอีก ยี่สิบ วันข้างหน้าแล้ว รอกันได้เลยครับทุกคน รถไฟฟ้าคันนี้จะเปิดราคาและก็ขายจริงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้วครับ หลังจากที่เราได้เห็นเจ้าตัว neta V จอดเรียงกันเยอะๆ ในประเทศไทยเราก็จากสื่อของ neta Thailand นั่นเองแหละครับ วันนี้เราได้วันเปิดตัวจริงกันสักที ในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาก็มีการเปิดจองไปบ้างแล้ว ราคาคนที่จองได้ในงานนั้นก็คือประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีประกาศพวกส่วนลดภาษีแบบเต็มๆเนาะ ตอนนี้ก็มีการประกาศอะไรมาครบหมดทุกอย่างนะครับ ผมว่าเปิดจริงราคาอาจจะดีกว่านี้ก็เป็นไปได้นะ รอลุ้นกันได้นะครับเพื่อนๆ เพราะคันนี้ก็จะได้ส่วนลดรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกัน และโควต้าในประเทศไทยจะไม่เกิน สองพัน คัน สองพัน คันถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ใครอยากได้ผมว่าน่าจะจองทันนะ แต่เอ๊ะ ปัจจุบันตอนนี้ก็มียอดจองสะสมมากกว่า ห้าร้อย คันไปแล้ว ใครที่ชอบคันนี้จริงๆ แล้วก็ชอบเจ้าตัวแบรนด์ neta ก็ต้องรีบจองเหมือนกันนะ เจ้าตัว neta V ผมก็ได้ไปรีวิวมาแล้วเนาะ เพื่อนๆสามารถกดดูมุมขวามือได้เลยครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆของคันนี้ดีกว่า มอเตอร์ขนาด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ และได้แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า ถือว่าไม่เยอะครับ แต่ก็มีข้อดีที่แรงบิดให้มามากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร บวกกับตัวรถที่มีขนาดไม่ใหญ่ ก็จะสามารถทำให้เร่งแซงได้สบายเลย และเขาก็ยังเคลมว่า ศูนย์ถึงห้าสิบ จะอยู่ในเวลา สามจุดเก้า วินาทีเท่านั้นเองด้วย จากที่บอกไปแรงม้าไม่เยอะใช่ไหมล่ะครับ ก็จะทำให้สามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า ก็อาจจะไม่เหมาะกับเดินทางระยะไกลเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้ และมีแบตเตอรี่ขนาด สามสิบแปดจุดห้าสี่ กิโลวัตต์อาว ทำระยะทางไกลสุดคือ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานที่เป็น เอ็น อี ดี ซี ครับ เอาละครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม มารอดูราคาและก็รอดูการเปิดตัวกันได้เลย สำหรับวันนี้จะมีข่าวสารอัปเดตเพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากดูรีวิวฉบับเต็ม ก็สามารถกดดูได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ